สวัสดีครับพี่ช่างแม่ง แล้วก็ทีมงานของพี่ทีมมาดามลาเต้ และก็ทุกๆคนที่ช่วยกันบริจาคอาหารแมว ให้กับที่พักสงฆ์บ้านนางงาม แล้วก็อาหารที่ส่งมาก็ได้รับเรียบร้อยแล้ว ขอขอบพระคุณทุกท่านที่มีใจเมตตาเมตตากรุณาต่อสัตว์ ซึ่งผมเองก็ขอบคุณขอขอบคุณอย่างมาก ที่พวกพี่และทุกๆท่านได้มาช่วยกันบริจาคอาหารแมวครั้งนี้ ซึ่งมันก็ถือว่าอาหารแมวก็ราคาก็เยอะพอสมควร ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกันบริจาคมาในครั้งนี้ ขอให้สิ่งที่ท่านได้ทำบุญในครั้งนี้ ขอให้ทุกท่านจงประสบแต่ความสำเร็จในหน้าที่การงาน และขอให้เจริญรุ่งเรือง และก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง อายุวรรณะสุขะพลัง ก็ไม่มีอะไรมากขอขอบคุณผ่านทางพี่ช่องช่างแม่ง และก็ทีมมาดามลาเต้ทุกๆคน ผมเองก็ไม่รู้จะขอบคุณยังไง ก็ขอบคุณขอบคุณอีกทีก็แล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ